พี่น้องเนาะ ตอนนี้ลาวงงเนาะ น้องพัดนั่ง BTS มาลงที่สถานีบางหว้าแม่นบ่
เว้าแท้ตอนนี้ออกทางใดนี่
<laughs> สบายดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lao girl Official เนาะ หรือว่าช่องของน้องพัดสาวลาวคนคำม่วนนั่นเอง สำหรับมื้อนี้น้องพัดจะพาทุกคนมานั่ง BTS อีกแล้วเนาะ ซึ่งมื้อนี้พัดจะเดินทางไปที่บางซื่อเนาะ ซึ่งตอนนี้พัดกำลังอยู่ที่สถานี BTS ตลาดพลูนั่นเองเนาะ พัดจะนั่ง BTS จากสถานีตลาดพลูไปที่สถานีบางหว้า แล้วก็ไปนั่งต่อ MRT เนาะ จั่งใดมื้อนี้กะเดินทางไปพร้อมๆกับน้องพัดเลยเนาะ ไปชมบรรยากาศวันฝนตกนำกันเนาะ เป็นวันที่ฝนตกหนักเนาะพี่น้องเนาะ ตั้งแต่เช้า ตอนนี้ก็ยังบ่เซาอยู่ แต่พัดก็ออกมาถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเนาะ เป็นจั่งใดก็ไปเบิ่งบรรยากาศภายในสถานีตลาดพลูแล้วเนาะ แล้วก็เดินทางไปที่สถานีบางหว้าไปพร้อมๆกันเลยเนาะ
นี่พัดก็ขึ้นรถมาแล้วนะพี่น้องเนาะ บรรยากาศในรถก็สิประมาณนี้ ตอนนี้อยู่ที่สถานีตลาดพลูเนาะ
โดยเนาะ สำหรับถนนที่เฮาเห็นอยู่นี้แม่นถนนที่ไปบางแค ไปวงเวียนใหญ่เนาะ แล้วก็เป็นถนนราชชนนีนั่นเองเนาะ สำหรับข้อมูลในมื้อนี้น้องพัดอาจสิมีบ่หลายเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าในเส้นทางที่น้องพัดเดินทางไปนี่ค่อนข้างไกลแด่เนาะ
ตอนนี้เฮามาถึงบางหว้าแล้วเนาะ
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้สิ้นสุดการให้บริการที่สถานีนี้ ขอความกรุณาผู้โดยสารออกจากขบวนรถ ขอบคุณค่ะ Attention please. This train terminates at this station.
ตอนนี้เฮาออกมาแล้วเนาะ เฮาสิไปต่อ MRT ที่สถานีนี้เนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งตอนนี้พัดกำลังหาทางไปเนาะ เป็นจั่งใดก็ไปเบิ่งไปชมพร้อมๆกันเนาะ แต่ตอนนี้พัดสิเก็บบรรยากาศตรงสถานีบางหว้าให้พี่น้องเบิ่งนำเนาะ หน่อยหนึ่ง เนาะ สำหรับตอนนี้พัดกะกำลังอยู่ที่สถานีบางหว้าเนาะพี่น้องเนาะ ที่เฮาเห็นอยู่นั่นก็จะเป็น MRT ท่าพระนั่นเองเนาะ ที่พัดสินั่งไปบางซื่อนั่นเอง ซึ่งตอนนี้พัดกะกำลังเบิ่งสถานการณ์อยู่เนาะว่าฝนสิมาอีกหรือบ่เนาะ เป็นจั่งใดกะเฮาก็สิไปสถานีท่าพระกันเลยเนาะ MRT เนาะ ไปนั่ง MRT นำกันเนาะ BTS ก็ขึ้นมาแล้วเมื่อกี้เนาะ จั่งใดกะไปนั่ง MRT ไปพร้อมๆกันเลยเนาะ ไป
สำหรับรถไฟฟ้าที่เฮาเห็นอยู่ฝั่งนั้น แม่นเป็นรถไฟฟ้าสายสีเขียวอ่อน ที่มาสิ้นสุดอยู่สถานีบางหว้านั่นเอง
โอ้ยเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ลาวงงเนาะ น้องพัดนั่ง BTS มาลงที่สถานีบางหว้าแม่นบ่ มันก็ต้องอยู่ที่สถานี MRT บางหว้า ตอนนี้ที่มันเชื่อมต่อกันนี่นะ เฮาก็ต้องนั่งไปบางซื่อนี่ เฮาก็ต้องไปท่าพระ แล้วก็ต้องไปเปลี่ยนขบวน MRT ไปที่อีกขบวนหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งตอนนี้พัดก็รู้สึกว่างงๆเนาะ แต่ว่ามีพนักงานเพิ่นมาบอกนะว่า ตอนนี้เจ้าอยู่สถานีบางหว้าว่าซั่น บ่ได้อยู่ท่าพระ เอ้า งง <laughs> พัดรู้สึกว่าสถานี MRT บางหว้า หรือสถานี MRT ทั่วไปเนาะ จะมีอันนี้กั้นเนาะพี่น้องเนาะ แบบระบบรักษาความปลอดภัยแบบดีเยี่ยมเลยเนาะ
สำหรับองค์พระพุทธรูปที่เฮาแนมเห็นอยู่ไกลๆนั้น แม่นอยู่ที่วัดปากน้ำภาษีเจริญนั่นเองเนาะ ซึ่งพระพุทธรูปองค์นี้มีชื่อว่า พระพุทธธรรมกายเทพมงคล เป็นพระพุทธรูปปางนั่งสมาธิเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งมีความสูงกว่า 69 แมตรนั่นเองเนาะ ตั้งอยู่เคียงคู่กับพระมหาเจดีย์มหาราชมงคลนั่นเอง
ตอนนี้พัดกำลังอยู่ที่สถานีท่าพระนั่นเองเนาะ
ตอนนี้เฮาอยู่ที่สถานี MRT ท่าพระเนาะ สถานีปลายทางนั้นก็จะเป็นสถานีบางซื่อนั่นเอง
เฮาบ่ขึ้นเนาะคันนี้เนาะ กระจกมันบ่ใสเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ก็ลงมาคือเก่าเนาะ ก็จะประมาณนี้เนาะ เนาะท่านผู้ชม ตอนนี้ก็พัดกำลังอยู่ที่ขบวนที่สิไปบางซื่อแล้วเนาะ ซึ่งเมื่อกี้นี้ขึ้นไปแล้ว กระจกบ่ใสก็บ่นั่งเนาะ ลงมาคือเก่า <laughs> นี่บรรยากาศในขบวนนี้ก็สิสะอาดหลายเนาะพี่น้องเนาะ
ตอนนี้พัดก็ได้เดินทางออกจากสถานีท่าพระแล้วเนาะ ต่อไปก็จะเป็นสถานีจรัญ 13 เนาะ ການມານັ່ງ MRT ນັ່ງ BTS ທາງຝັ່ງກຸງທົນບູລີໃນມື້ນີ້ ພັດກະໄດ້ເຫັນບັນຍາກາດຄວາມສວຍງາມຂອງທັດສະນີຍະພາບທາງຝັ່ງກຸງທົນນັ້ນເອງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ, ເຊິ່ງເປັນຝັ່ງທີ່ຕຶກສູງບໍ່ຄ່ອຍຫຼາຍເນາະ, ແຕ່ວ່າກໍມີຄວາມງົດງາມອີກຮູບແບບໜຶ່ງ. ສຳລັບຄອງທີ່ເຮົາເຫັນຢູ່ນີ້ແມ່ນຄອງບາງກອກນ້ອຍນັ້ນເອງພີ່ນ້ອງ. ຕອນແລກໆທີ່ພັດເຫັນ ພັດຄິດວ່າເປັນແມ່ນ້ຳເຈົ້າພະຍາ. ສຳລັບຕອນນີ້ເຮົາກໍເດີນທາງມາໃກ້ຊິຮອດສະຖານີເຕົາປູນແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ, ເຊິ່ງຈະມີຕຶກສູງໆໃຫ້ເຮົາເຫັນເນາະ, ມີຄວາມສວຍງາມຫຼາຍ.
ເຊິ່ງเมื่อเฮาเดินทางออกจากสถานีเตาปูนแล้ว สถานีต่อไปก็จะเป็นสถานีบางซื่อ ซึ่งสถานีนี้จะลงใต้ดินแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้เฮากำลังจะลงลอดอุโมงค์ใต้น้ำเจ้าพระยาเนาะ
สำหรับตอนนี้พัดมาฮอดสถานีบางซื่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งจะลงใต้ดินนั่นเองเนาะ สถานีบางซื่อเนาะ จะมีลงอุโมงค์มาเนาะ จั่งใดเฮาก็ขึ้นข้างบนกันเลยเนาะ อ๋อ มาฮอดบางซื่อนี่จะลงใต้ดินพี่น้องเอ้ย แต่ว่าสถานีอื่นนั้นแม่นลอยฟ้าเนาะ แต่โตนี้ลงใต้ดินเนาะ ทางออกไปสวนจตุจักร ถือว่ากว้างใหญ่หลายเนาะพี่น้องเนาะ ออกทางไหนวะเนี่ย เว้าแท้ตอนนี้ออกทางใดนี่ <laughs> ทางออก มาคนเดียวก็จั่งซี้เลยพี่น้อง ทางออก 1 ไปสถานีบางซื่อสายเหนือ ทางออก 2 ไปสถานีบางซื่อสายใต้ นี่ ตอนนี้พัดออกที่ทางออก 2 เนาะ สถานีบางซื่อสายเหนือ แทมแทมแทม เนาะทุกคน ตอนนี้พัดก็อยู่ที่สถานีปลายทางแล้วเนาะ สถานีบางซื่อนั่นเองเนาะ สำหรับมื้อนี้พัดก็มีบรรยากาศเล็กๆน้อยๆส่ำนี้เนาะ ตามถนนหนทางที่เฮาผ่านมา พัดก็ได้ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ เป็นจั่งใดถ้าหากผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ ณ ที่นี้นำเนาะ สำหรับมื้อนี้คลิปการเดินทางบนรถไฟฟ้ากับรถ MRT ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ ไปคนเดียวมาคนเดียว เว้าคนเดียวนะพี่น้องเนาะ จนบางเทื่อเขาเจ้าก็จนแนมหน้าเนาะ จั่งใดคลิปนี้น้องพัดก็ต้องฝากพ่อแม่พี่น้องช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้สาวลาวเฮ็ดคลิปต่อไปนำเนาะ สำหรับมื้อนี้น้องพัดต้องขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเนาะ จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้สาวลาวตัวน้อยๆคนนี้นำเนาะ สำหรับมื้อนี้สบายดี